สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ เจ็ด ดิฉันนางสาวติมาสาวแพงน้อยเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาววิภาคำคอเลขที่ สี่สิบ ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภพรนุชลาเลขที่ สิบเก้า กระผมกรโชคผู้ของมีเลขที่ สิบสามครับ ดิฉันนางสาวศิรดาสุบุตรเลขที่ สามสิบเก้า ค่ะ พวกเราได้ทำการทดลองเรื่องปฏิกิริยารีดอกซ์ในชีวิตประจำวัน LAB ที่ หนึ่ง เรื่องเหรียญเปลี่ยนสีค่ะ ไปรับชมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำส้มสายชู หนึ่งส่วนสี่ ของแก้ว ทำการผสมให้เป็นสารละลายโซเดียมแอซิเตต ขั้นตอนที่สอง ใส่เหรียญทองแดงลงในแก้วที่มีสารละลาย ขั้นตอนที่สาม จับเวลา สิบห้า นาที ขั้นตอนที่สี่ รอจนครบเวลานำเหรียญขึ้นมาจากสารละลาย ขั้นตอนที่ห้า รอเหรียญแห้งและสังเกตการเกิดปฏิกิริยา ค่ะ จากการทดลองนะคะ จะรู้ได้ว่า น้ำส้มสายชูหรือกรดแอซิติกนะคะ ทำให้ผิวโลหะที่ออกซิไดซ์หลุดออกค่ะ และเกลือ เอ็น เอ ซี แอล ช่วยเร่งปฏิกิริยาโดยสร้างไอออนคลอไรด์ที่จับกับทองแดงค่ะ การผสมทั้งสองช่วยทำความสะอาดเหรียญโดยเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เปลี่ยนผิวเหรียญ แสดงให้เห็นหลักการปฏิกิริยารีดอกซ์ โดยเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้น เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างสารตั้งต้น ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจสิ่งสำคัญหลายอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมของสารเคมีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของพวกเรา หวังว่าทุกคนจะได้นำความรู้และไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับวันนี้ พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ